เม็ดเดียวเนี่ยกะ
สาวตัวก้นไปปุ้งปุ๊ก
เป็นปุ๊กเลยพออย่างลำไยเนี่ยมันจึงมาเป็นปุ๊กเป็นเคสเลย
เออ
มาเชื่อพ่อบอกความฟิตผมอ่ะ
เออ
พอ นี่ อันนี้วิดพื้นโชว์เฮ้อพอเลยนะ ดูความฟิตเนอะอายุเท่ากันนะมันน่าเชื่ออ่ะ1 2 3 4 5 30 31 32 53 54
แค่นี้ยัง
54อ่ะ
แค่แท็กซี่ห้ได้5 กรัม
โอ้ไปเลย ดูความฟิต ดูความฟิต50 ปลายแล้วนะ ฟิตเปี้ยอยู่เลย สุดยอดนี่เลยถังเช่าผสมโสมจีน ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงฟิตปั๋งนะครับนี่เลย X-FOX ไอ อ้าวพอหน้ามาใหญ่ๆครับ นี่เลยของคุณอ่ะหน้าตามองค้ำ แหงเตียวปอบะหมี่หน้าเหี่ยวยุบยับยอบแยบเฮ้ย เอานี่ไปกินเลย X-FOX ถังเช่าผสมโสมจีนรับประกันเลย ว่าร่างกายคุณดีแน่นอนฟิตเปี้ยแน่นอนเอาไป อย่างคุณนี่ กินดึงกระปุกเลย มาเว้ยปันหันหนเนอะ
เออ ฟิตเปี้ยแน่นอนนะ
แน่นอน1,000,000%
โอเค
มานี้ผมจะอู้ฟังนี่นะผมบอกนี่นะ รับประกันเลย คุณภาพกินเม็ดเดียว รับประกันเลย อย่างผมเลย
ฟิตเปี้ยเลยเนาะ
โอ้เปี้ยเลยอะรับประกันด้วยสาวติดตึมสาวที่ยาล้นจะก้นเป็นปุ๊กเป็นปุ๊กเนอะ บอกเฮ้อ
เม็ดเดียวเลยนะ
เม็ดเดียวเนี่ยกะ
สาวตัวก้นไปปุ้งปุ๊ก
เป็นปุ๊กเลยพออย่างลำไยเนี่ยมันมาเป็นปุ๊กเป็นเคสเลย มาเชื่อพ่อบอกความฟิตผมอ่ะ
เออ
พอ นี่ อันนี้วิดพื้นโชว์เฮ้อพอเลยนะ ดูความฟิตเนอะอายุเท่ากันนะมันน่าเชื่ออ่ะ1 2 3 4 5 30 31 32 53 54
แค่นี้ยัง
54อ่ะ
แค่แท็กซี่ห้ได้5 กรัม
โอ้ไปเลย ลุงชัยนับเลขผิดกะ54 กรัมที่จริงผมจะเอา100ก็ถึงได้ มันมีปัญหาดู โปรแกรม
เออ
มันน่าเชื่อ แล้วก็ของคุณเนี่ยหน้านี่นะถ้าเป็นเสื้อนี่นะมันโดนงัวเกี้ยวมา หน้ามันยับ เข้าใจก็
เออ
แล้วคุณพอหน้าผม อันนี้เข่งอย่างลูกโป่งเนี่ย อันนี้หน้าเข่งหน้าตึงอย่างลูกโป่งอ่ะ มันคนละอย่าง เข้าใจก็
เออ
ถ้าอยากร่างกายดี อยากกระปี้กระเป๋า เนอะ เอาไปกินไปขจัดไปไว้ไกลๆฝ่ามือเอาละ
อ๋อ นี่นะครับ X-FOX ฟิตปึงปังแน่นอนครับ
ไอ้ ครับผมผลิตภัณฑ์ อาหารเสริมนะครับ ถังเช่าผสมโสมรับประกันคุณภาพแน่นอนเม็ดเดียวฟิตปิงปัง confirm